ค่ะหนูชื่อนางสาวอรอนงค์ มิสมร ม สี่ทับสอง เลขที่ สิบสอง ค่ะ วันนี้จะมาทำโจทย์ผสมของประพจน์ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
โจทย์มีอยู่ว่านิเสธ Q และ P หรือ R ก็ต่อเมื่อ S มาถ้าแล้วกับ P และนิเสธ R ค่ะ มาแสดงวิธีทำกันนะคะ เราจะหาวงเล็บแรกก่อนนะคะ ก็คือนิเสธ Q ค่ะ Q ของเราก็คือจริงนะคะ นิเสธเป็นเท็จค่ะ จากนั้นใส่เครื่องหมายและรอไว้นะคะ P ของเราก็คือเท็จนะคะ ใส่ได้เลย จากนั้นใส่เครื่องหมายหรือรอไว้นะคะ จากนั้นไปดูวงเล็บต่อไปค่ะ วงเล็บต่อไปก็คือ R ก็ต่อเมื่อ S นะคะ R ของเราก็คือจริงค่ะ และใส่เครื่องหมายก็ต่อเมื่อนะคะ S ของเราก็คือเท็จค่ะ จากนั้นใส่เครื่องหมายถ้าแล้วรอไว้นะคะ ต่อไปไปหาวงเล็บที่สามกันค่ะ ของเราก็คือ P และนิเสธ R นะคะ P ของเราก็คือเท็จค่ะ ใส่ได้เลย จากนั้นใส่เครื่องหมายและนิเสธ R ก็คือ R ของเราเป็นจริงนะคะ นิเสธเป็นเท็จค่ะ จากนั้นเรามาหาวงเล็บแรกกันนะคะ เท็จและเท็จนะคะ ได้เท็จค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ได้เลยนะคะ แล้วใส่เครื่องหมายหรือรอไว้นะคะ แล้วมาหาวงเล็บต่อไปค่ะ จริงก็ต่อเมื่อเท็จ ได้เท็จเหมือนกันนะคะ จากนั้นใส่เครื่องหมายถ้าแล้วรอไว้นะคะ ต่อไปเรามาหาตัวนี้กันค่ะ เท็จและเท็จก็ได้เท็จนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาหาตัวนี้กันก่อนนะคะ เท็จหรือเท็จก็ได้เท็จนะคะ แล้วใส่เครื่องหมายก็ต่อเมื่อค่ะ แล้วเราก็ดึงเท็จตัวนี้ลงมาได้เลยนะคะ ถ้าเท็จแล้วเท็จได้จริงนะคะ คำตอบของเราก็คือจริงค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับโจทย์ผสมของประพจน์นะคะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ก่อนจะจากไปนะคะ เราจะมาบอกตัวเชื่อมของประพจน์นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ